สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลบไอ้ นี่ฮะเป็น นี่ฮะเป็นอะไรวะ เป็นที่มันเป็นตัวอักษรเนี่ยฮะ ขึ้นมานี้ไม่สวยนะครับก็เข้าไปที่เมนู Start นะครับ ก็พิมพ์ไปที่ R E G R E G นะครับ R E G E D นะครับ D แล้วก็ F T นะครับ F T เนี่ย ก็นี่ครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็กด หรือว่ากดเลือกกดตรงนี้ฮะเนี่ยครับ มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็ให้คุณเลือกมาที่ ย้อนกลับเอ้ยเพิ่งครับมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มาครั้งแรกนะครับมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีแถบแถวนี้ให้คุณคลิกเข้าที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ลงมาเยอะๆนะครับ ผมก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆหาที่ L อะไร L หาที่ L ครับ หาตัว L ขึ้นหน้านะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ตัว L เออเนี่ย ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะมาหน้าตาประมาณนี้ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับหาคำที่ตรงนี้นะครับ คำว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกไม่ต้องคลิกฮะมันก็จะมีแถวนี้ ถ้าเราคลิกลงมาใช่ไหมครับมาถึงตรงนี้ครับมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ท่านลบตรงนี้ออกนะครับ ลบออกไปเลยนะครับ ลบออกไปเลยครับ คลิกขวานะครับ delete ไปเลยครับ ลบทิ้งไปเลยฮะก็แค่นี้ครับ ก็ อ่าครับหลังจากเรารีสตาร์ทมาเสร็จแล้วนะครับมันก็ได้รู้สึกว่ามันหายไปนะครับ นี่ครับมันก็ทำการหายไปแล้วนะครับ นี่ครับหายไปเลยครับหายอย่างถาวรเลยครับ ไม่กลับมาด้วยนะครับ